วันนี้นะครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ หนึ่ง ธันวาคม ในคลิปนี้ครับเราจะพูดถึงชาวราศีพฤษภชาวราศีกันย์ชาวราศีพิจิก และชาวราศีมีนนะครับว่าดวงชะตาของท่านในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนพฤศจิกายนนั้นดวงชะตาของท่านจะเป็นอย่างไรนะครับแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าสี่ราศีนี้มีข่าวดีดวงชะตาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะครับท่านอยากจะรู้แล้วใช่ไหมล่ะถ้าอยากรู้แล้วนะครับก่อนอื่นเลยครับผมฝากทุกท่านกดติดตามช่วยกดถูกใจช่วยกดแชร์และที่สำคัญครับคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกฤษคอนเฟิร์มตรงนี้จะกราบขอบคุณท่านอย่างมากๆเลยนะครับและก็ที่สำคัญฝากทุกท่านอุดหนุนนาฬิกากฤษคอนเฟิร์มด้วยนะครับสำหรับดวงชะตาท่านที่เกิดในราศีพฤษภราศีกันย์ราศีพิจิกและราศีมีนต้องบอกว่าดวงชะตาของคุณในช่วงนี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องการงานนั้นต้องบอกว่าการงานเริ่มเดินหน้าไปในทางที่ดีขึ้นนะครับถ้าเทียบกับเดือนก่อนเนี่ยมันดีแบบหน้ามือหลังมือเลยทีเดียวนะครับช่วงนี้ถ้ามีการค้าขายมีการซื้อข้าวซื้อของหรือทำธุรกิจเปิดร้านต่างๆมีเกณฑ์ที่จะซื้อง่ายขายคล่องสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของยศตำแหน่งราชการคนมีสีต้องบอกว่าข่าวเรื่องการแต่งตั้งสำหรับคุณนั้นเป็นไปในทางที่ดีแน่นอนในช่วงนี้ถ้าคุณมีโอกาสหรือกำลังรอคอยการโยกย้ายตำแหน่งอยู่นะครับเรียกได้ว่าคุณจะมีโอกาสได้ตำแหน่งสมความปรารถนาของคุณเลยนะครับและช่วงนี้ใครก็แล้วแต่ที่อยากจะปรับเปลี่ยนการงานอยากจะออกอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่มีโอกาสชัดเจนมากๆเลยและที่สำคัญครับเรื่องของการงานของคุณถ้าคุณใช้คำพูดใช้วาทศิลป์คุณจะประสบความสำเร็จคุณจะมีโอกาสที่จะได้จับเงินจับทองมีโอกาสร่ำรวยคอนเฟิร์มเลยนะครับในเรื่องของการเงินนะครับมันจะค่อนข้างร้อนๆเวลามันมีเข้ามาคุณจะเก็บไม่ค่อยอยู่แต่ต้องบอกมันจะเป็นอย่างนี้เพียงชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้นและทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนะครับคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินปัญหาคือความล่าช้าในเรื่องรายรับแต่จะมีเรื่องรายจ่ายเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับดวงชะตาของคุณพ้นปลายเดือนนี้ไปสภาพการเงินคุณจะดีขึ้นและคุณจะมีความสำเร็จในเรื่องเงินและก็มีโอกาสที่จะร่ำรวยและมีโอกาสที่จะมีโชคลาภอย่างชัดเจนคอนเฟิร์มนะครับในช่วงนี้นะฮะคุณมีโอกาสที่จะได้ไปใกล้ชิดกับเรื่องของการทำบุญในเรื่องของศาสนาในเรื่องของพิธีกรรมหรือจะได้ไปวัดโบราณไปสถานที่ที่เป็นโบราณสถานโบราณวัตถุไปร่วมพิธีกรรมทางศาสนามีโอกาสได้พบกับนักบวชผู้ทรงศีลอุบาสกอุบาสิกาหรือหมอดูเรียกได้ว่ามีโอกาสจะไปทำบุญและช่วงนี้มันเป็นจังหวะที่ดวงคุณมีเกณฑ์เรื่องการเดินทางค่อนข้างชัดมีแปลนเรื่องการจะเดินทางไปโน่นไปนี่มีพรรคพวกเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องมาชักชวนคุณช่วงนี้คุณจะได้รับข่าวดีจากคนรักหรือเพื่อนต่างเพศนะครับหุ้นส่วนหรือเพื่อนร่วมงานคุณจะให้ความร่วมมือกับคุณเป็นอย่างดีเลยถ้าคุณขอความช่วยเหลือหรือแม้แต่ผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะช่วยเหลือคุณไปในทางที่ดีเลยนะครับในช่วงนี้ถ้าคุณจะไปติดต่อกิจการการงานต่างๆมันจะสำเร็จมีจังหวะที่ดีคนที่มีปัญหากับเพื่อนกับฝูงกับญาติพี่น้องมีโอกาสปรับความเข้าใจกันได้อย่างชัดเจน มากๆเลยทีเดียวนะครับในเรื่องของความรักถ้าคุณยังโสดอยู่ในช่วงนี้นะฮะผมแนะนำว่าคุณยังไม่ควรที่จะไปคบหาดูใจกับใครหรือว่าไปเริ่มความสัมพันธ์อะไรกับใครนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันไม่ใช่จังหวะที่ดีเลยนะครับเพราะว่าคนที่คุณชอบหรือคนที่คุณกำลังเลๆอยู่เขาจะไม่สนใจคุณในเชิงรักใคร่เลยจะสนในเรื่องเซ็กส์อย่างเดียวหวังมีครอบครัวจากเขาเนี่ยไม่มีทางเลยครับถ้าคุณมีคู่อยู่แล้วต้องบอกว่ามีโอกาสขัดแย้งกันทางคำพูดและความคิดคนที่แอบประพฤติตนนอกกรอบมีกิ๊กไม่ซื่อสัตย์ระมัดระวังจะมีเรื่องเดือดร้อนกับเรื่องที่คุณเคยทำและปกปิดมานานเพราะฉะนั้นใครที่มีกิ๊กอยู่หรือเกี่ยวพันกับเรื่องมือที่สามขอให้ลดละเลิกซะเพราะจะส่งผลร้ายทำให้ดวงชะตาคุณแย่อย่างมากเลยนะครับสำหรับเรื่องสุขภาพต้องบอกว่าให้ระมัดระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับน้ำประเภทน้ำร้อนหรือระบบน้ำในร่างกายน้ำเหลืองจะมีปัญหาช่วงนี้จะมีปัญหาเรื่องช่องท้องลำไส้ที่จะไม่สบายเพราะฉะนั้นผมแนะนำในช่วงนี้ให้คุณไปทำบุญด้วยยาขมยาฟ้าทลายโจรให้กับสถานีอตมัยโรงพยาบาลหรือซื้อไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือนำไปถวายวัดจะทำให้ปัญหาสุขภาพของคุณนั้นดีขึ้นอย่างชัดเจนมากๆแต่ถ้าคุณอยากจะเสริมดวงนะครับผมก็ขอแนะนำกำไลกฤษคอนเฟิร์มซึ่งต้องบอกว่าภายนอกนั้นจะบรรจุราศีทั้งสิบสองราศีอยู่รอบเลยนะครับและด้านในครับก็จะมีคาถาทั้งหมดสิบเอ็ดบทซึ่งคาถาสิบเอ็ดบทนี้นะฮะจะมีคาถาหัวใจคาถาเงินล้านหัวใจธาตุทั้งสี่หัวใจพญานาคคาถาเรียกจิตมนุษย์ผู้หญิงเรียกจิตมนุษย์ผู้ชายคาถาสำเร็จดังประสงค์คาถาสนองกลับรวมถึงคาถาต่างๆรวมทั้งสิ้นสิบเอ็ดบทเป็นกำลังราชาโชคนะครับเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญท่านไหนที่สวมใส่ก็จะมีความเป็นมงคลด้วยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทต่อหนึ่งวงค่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ ห้า หรือ inbox ในข้อความไปได้เลยนะครับสำหรับเลขมงคลของท่านนะครับก็คือ หนึ่ง สอง สี่ หก ลองสับกับกันดูนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก สอง หนึ่ง สอง สี่ สอง หก สี่ สอง สี่ หนึ่ง สี่ หก หก สี่ หก สอง หก หนึ่ง เหล่านี้นำโชคให้คุณในช่วงวันที่ สิบหก ถึง หนึ่ง ธันวาคมนี้อย่างชัดเจนคอนเฟิร์มครับ